วันนี้ครูเคทจะมา Open Box ให้ทุกคนดูนะ พอดีไปช็อปของ Coccinelle มา 2 ใบ ยังไม่ได้แกะเลยก็เลยจะมาแกะให้พร้อมๆกันอ่ะใบแรกใบเล็กก่อนละกัน คือใบนี้ครูเคทชอบมากแล้วหากระเป๋าทรงนี้มานานแล้ว แล้วครูเคทว่าสีอันนี้มันสวยดี Coccinelle เป็นกระเป๋าหนังจากแบรนด์อิตาลีแล้วก็เป็นหนังแท้นะคะครูเคทก็จะชอบมากๆ แล้วก็ราคาไม่แรงเขาก็แพ็คมาให้โอเคนะ มาดูพร้อมกันเลยครูเป็นคนชอบสีน้ำตาลอะแล้วทุกคนก็จะบอกครูเคทสีน้ำตาลอีกแล้วเหรอ ใช่ค่ะ สีน้ำตาลอีกแล้วน่ารักปุ๊กปิ๊กเนี่ยแหละคือกระเป๋าทรงเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าภาษาไทยเรียกว่าขนมจีบ ใบที่สองเป็นใบใหญ่ คือเป็นกระเป๋าที่ซื้อมาเพื่อความอเนกประสงค์ ถือแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะใส่ของได้เยอะๆ เวลาช้อปปิ้งก็สามารถเอาของมาใส่ในกระเป๋าใบนี้ได้ด้วย อยากให้ทุกคนลองไปดูนะแบรนด์ Coccinelle โอเคว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ overprice เกินไป คือโอ้โหต้องแบบแพงมากเกินไปใบเราแบบหลายหมื่น อันนี้คือได้หนังแท้ด้วยของอิตาลีด้วย แล้วก็เป็น classic bag นะคะ timeless วิสวยมากทุกคนเป็นสีเบจอ่อนๆ เห็นไหม คือดูในเว็บไซต์มันออกเหลืองๆ แต่เขาเขียนว่า light beige โอเคก็เลยแบบเหมือนเสี่ยงซื้อมาเลย เพราะว่าคิดว่า light beige มันน่าจะเป็นครีมอ่อนๆคือคาดหวังว่าจะเป็นครีมอ่อนๆมันก็เป็นครีมอ่อนๆจริงนี่มันถือง่าย ถูกต้องเป็นกระเป๋าที่ถูกต้องน่ารัก ก็ใครสนใจนะคะ ก็ลองไปตามดูนะ แบรนด์ Coccinelle แบรนด์หนังแท้ประเทศอิตาลีนะครูเคไม่ได้มารีวิวสินค้าให้เขานะ ก็มาให้ทุกคนดูว่า Classic Timeless Bag เนี่ยมันสามารถถือได้กับทุกชุดจริงๆ แล้วมันก็ง่ายมากๆกับการใช้ชีวิตนะคะก็ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวค่ะ